สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงิน Crypto Bitcoin นะครับผมจากแอป CryptoTab นะครับเข้าไปยังในส่วนของกระเป๋า NCWallet นะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไร แล้วก็ยอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะใช้เวลาตรวจสอบนานแค่ไหนนะครับใครที่ยังมีแอป CryptoTab อยู่ในการขุดเหรียญ Crypto Bitcoin ในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถอนเงินอีกครั้งแล้วกันเนาะเป็นการอัปเดตครั้งล่าสุดให้แล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับผมจากแอป CryptoTab นะครับในการขุดเหรียญ Crypto Bitcoin ถอนเงินเข้ามายังกระเป๋า NCWallet นะครับที่ผมได้สอนวิธีการสมัครกระเป๋าไปในคลิปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้สมัครกระเป๋า NCWallet ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการโอนเงินนะครับจากแอป CryptoTab ในการขุด Bitcoin เอาเข้ามายังกระเป๋า NCWallet นะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง แล้วก็ยอดเงินที่เราทำการถอนไปเนี่ยมันจะเข้าทันทีไหมต้องรอนานเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราดูในคลิปนี้กันเลยฝากเพื่อนๆนะครับในส่วนของใครที่กำลังทำการขุดเหรียญ Crypto Bitcoin อยู่นะครับหรือว่ากำลังมองหาช่องทางในการทำอยู่เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปตัว CryptoTab นะครับที่ใช้ในการขุดเหรียญ Crypto Bitcoin กันก่อนนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดเนี่ยเราจะใช้งานผ่านมือถือ Android หรือว่า iOS ก็สามารถใช้งานได้นะครับบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนการถอนเงินในส่วนของบนคอมพิวเตอร์ด้วยในคลิปถัดไปเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับอ่าโอเคนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับสำหรับแอป CryptoTab นะครับบนมือถือ Android เนี่ยมันก็จะมีแอปให้เราเลือกดาวน์โหลดตามนี้เลยนะครับก็จะเป็น CryptoTab Browser Lite นะครับ CryptoTab Browser Pro Level นะครับแล้วก็เป็น CryptoTab Browser Max Speed นะครับในการใช้งานเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดแอปฟรีเข้ามาเล่นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ CryptoTab Version Lite นะครับคือตัวนี้ที่ผมใช้งานอยู่นะครับก็ขุดเหรียญ Crypto ได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องไปเติมเงินซื้อกำลังขุดหรือว่าในการลงทุนนะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS เนี่ยผมแนะนำให้เราใช้งานฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับสำหรับขั้นตอนการสมัครเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนบคลิปวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างแล้วกันเนาะสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยอ่าโอเคนะครับพอเราเข้าในส่วนของแอป CryptoTab Lite แล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะไปทำการกดขุด Bitcoin ตรงไหนนะครับก็ให้เราดูที่ด้านล่างนะครับมันจะมีรูปแอปอยู่นะครับก็คืออันนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นรูปแอปอยู่ด้านล่างนะครับในแท็บด้านล่างเลยนะครับให้เรากดเข้าไปตรงรูปแอปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปในส่วนของหน้าตาการขุดเหรียญของ Bitcoin ในแอป CryptoTab นั่นเองนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็รอการโหลดแอปสักครู่นะครับพอมันขึ้นหน้านี้แล้วเนี่ยให้เรากดเข้าไปที่คำว่า Dashboard นะครับ Dashboard ด้านล่างนะครับผมกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยถ้ามันยังไม่ขึ้นหน้าตาการขุดของ Bitcoin นะครับก็ให้เรากดตรงด้านล่างนะครับมันจะมีรูปของลูกศรของหน้าการขุด Bitcoin ตรงนี้อยู่นะครับอันนี้คือยอด Bitcoin ที่เรามีอยู่นะครับเป็นยอด balance นะครับผมก็มีอยู่ที่ประมาณ สอง งจุดสามสาม ยู เอส ดี นะครับอันนี้คือยอดที่ผมมีอยู่นะครับนี่คือยอดดอลลาร์เนาะประมาณสองดอลลาร์นะครับต่อมานะครับผมก็ให้เราเลื่อนมาที่ด้านบนนะครับส่วนด้านบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการขุดของ Bitcoin นะครับอ่ะก็กดตรงในกรอบสีฟ้าได้เลยสำหรับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการซื้อนะครับสามร้อย H ทับ S นะครับอันนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เราซื้อนะเพราะว่าการซื้อเนี่ยมันไม่ได้คุ้มกับการที่เราจะเอาเงินมาซื้อกำลังขุดแล้วก็ขุด Bitcoin ทั้งวันนะครับไม่คุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่ามือถือเนี่ยความเร็วนะครับมันไม่เท่ากับในคอมพิวเตอร์ และก็ในคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ซื้อเหมือนกันนะครับแนะนำให้เราใช้งานฟรีในการเล่นนะครับในการใช้งานเนาะไม่ต้องไปเติมเงิน ไม่ต้องไปซื้อกำลังขุดนะครับให้เราใช้งานฟรีนะครับผมอันนี้ก็ใช้งานฟรีมาโดยตลอดเนาะไม่เคยเติมซื้อกำลังขุดเลยนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนะครับในการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราสามารถรับได้สูงสุดถึงเลเวลสิบเลยนะครับก็คือการเชิญเพื่อนชั้นที่สิบเลยนะครับก็ใช้ลิงก์ตรงนี้ในการแนะนำหรือว่าโปรโมทเชิญเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับส่วนรายได้ที่เราได้รับมานะครับมันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้เลยนะครับกดตรงลูกศรได้นะตรงลูกศรตรงนี้กดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของหน้าการดูยอดเงินนะครับนี่ครับเป็นยอด Bitcoin ของเรานะครับและก็จะมีในส่วนของตัวนี้เนี่ยเป็นการถอน Withdraw บี ที ซี นะครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยมันอัปเดตขั้นต่ำในการถอนแล้วหรือยังนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะถอนได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือว่าประมาณ หนึ่งพัน ซาโตชิเนาะในการถอนนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นตามนี้เนี่ยคือสามารถถอนได้แล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ สามพัน ซาโตชินะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตหรือยังนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากดตรงนี้นะครับคำว่า withdraw บี ที ซี นะครับกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับในส่วนของตัวกระเป๋า NCWallet นะครับที่เป็นกระเป๋าโดยตรงของแอป CryptoTab นั่นเองนะครับก็ถ้าเรายังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับ Earn Mode นะครับ Last Mode นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าให้กดอะไรผมกากบาทปิดไปก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยเขาแจ้งว่า withdraw บี ที ซี นะครับที่เป็นรูปอ่าตกใจสีแดงแบบนี้ก็คือยอดเงินที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่เพียงพอในการถอนนะครับถ้ามันขึ้นคำว่าจำนวนเงินเพียงพอแล้วเนี่ยมันจะให้เราใส่กระเป๋าในการรับเงินนะใส่ลิงก์กระเป๋าในการรับเงินนะครับอันนี้เนี่ยมันก็คือมันยังไม่ครบขั้นต่ำเนาะขั้นต่ำเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับประมาณ หกพัน ซาโตชิเนาะให้เราดูที่ตัวเลขศูนย์จุดนะครับศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ สี่ตัวนะครับผมแล้วก็เลขหกถ้าเรามียอดตามนี้เราสามารถทำการถอนได้นะอันนี้ผมยังไม่ครบนะครับเพราะว่ามีแค่ สามพัน นะครับก็ต้องเล่นให้มันครบก่อนนั่นเองนะครับผมในส่วนของการขุด Bitcoin นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะครับในส่วนของการถอนเงินบนคอมแล้วกันเนาะเพราะว่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยของผมเนี่ยมันครบยอดแล้วนะครับมันสามารถถอนได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปลองถอนในคอมให้ดูนะครับว่าการถอนเข้าไปในส่วนของ NCWallet บนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันใช้เวลาตรวจสอบเร็วหรือเปล่านะครับการถอนก็ไม่ยากนะครับถ้าเรามียอดครบแล้วเนี่ยมันจะมีช่องให้เราใส่ลิงก์กระเป๋านะครับแล้วก็แค่เข้าไปที่ NCWallet ของเรานะครับอ่าโอเคนะครับพอเราเข้ามาในส่วนของตัวกระเป๋า NCWallet แล้วนะครับวิธีการเอาลิงก์กระเป๋าไปใช้ในการรับเงินเนี่ยก็ให้เรากดมาที่เมนูที่สองตรงนี้นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ เลือกเหรียญที่เราต้องการใช้นะครับ ก็คือตัว Bitcoin ด้านแรกเลยนะครับ อันแรกเลยนะ พอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีลิงก์กระเป๋าตรงนี้นะครับ เห็นไหมให้เราใช้ลิงก์ตรงนี้เนี่ยในการรับเงินนะครับ แล้วก็กด Copy ไปนะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่ตรงในส่วนของแอป CryptoTab ในการถอนเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการถอนเงินบนมือถือนะครับ ต้องมียอดขั้นต่ำก่อนเนาะก็คือ หกพัน ซาโตชินะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปถอนบนคอมพิวเตอร์ในคลิปถัดไปให้นะครับ สามารถไปดูได้ในคลิปถัดไปเนาะ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ